เราใส่เราใส่เสื้อหล่อเลยว่าเขาเราอะไรเนี่ยเขาหาว่าเราอยากจะใส่เสื้อจีนเขาบอกเราใส่เสื้อ
เฮ้ยเราเสื้อแดงเขาชอบ เสื้อดาวชอบไอ้เราชอบสีแดงนะ
ไม่รู้ซะแล้วนะด้วย ไม่รู้ซะแล้วเบายังเบาแล้วเนาะต้องมีเบาสิต้องมีเบาแล้ว ปลาร้ามันค่ะ ก็เบาแล้วเนาะ ปลาร้าเบาเบาไหม หายาอะไรเลย เออ สารพัดสารพัด
เยอะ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 
สบาย สบายจัง แต่ว่า ไอแอดมึงจะถ่ายทำไมล่ะเขาก็หาพวกกูไปทำงานหรอกมานั่งคุยนั่งเล่น
ไม่มีหนอง
เออจะถ่ายกันกูทำงานกันสิ
ถ้าแมงตายก็
ไม่เป็นไรหรอก ก็ดูสิ ข้าว
แค่นี้มาแต่ยังไม่แป๊บเดียว
แต่ว่ายังไม่มาเลย
ถ่ายน้องนาคเนี่ยกำลังโอนผม
มาไง
เก่งมาก
ใส่ใส่นี่เลยหรือมาใส่ผ้าขาวม้าอาบน้ำอาบน้ำ
เอาแล้วเขาขายไม่เหรอ
อะไรนะครับ
ใช่อันนั้นอันนั้น
ไหมลาว
แต่มันเป็นผ้าไหม
มาเท่าไหร่เอาเอา เซ็ตละเท่าไหร่แสนห้าป่ะ
เซ็ตเซ็ตละแสนห้า
แอด แอด
ยนต์เนี่ยเขาจะเอาไปเที่ยวนะเอาแค่พอดี
คนเดียวโยนหน้าคนเดียวพอเลย
พอปิดเลย
เชิญดูลงข้างในมั่ง
ไหนไม่ต้องใส่
เดี๋ยว